พี่น้องครับมื้อนี้ฟาร์มหนูพุกยักษ์สกลนครนะครับสีมาแบ่งปันวิธีการเกี่ยวกับการแปรรูปหนูนานะครับ เพื่อจำหน่ายนะครับอ่าคลิปนี้นี่บ่แม่นการทารุณกรรมสัตว์เด้อพี่น้องหนูนาเนี่ยเป็นสัตว์เลี้ยงที่เราเลี้ยงไว้เพื่อบริโภคอยู่แล้วนะครับอ่าวิธีการชำแหละนะครับเฮาสิเอาส่วนใดออกเนี่ยเดี๋ยวมาเบิ่งพี่น้องวิธีการนี้เป็นวิธีการของเฮาเองนะครับเด้อที่เฮาอ่าแปรรูปจำหน่ายหนูมาแล้วประมาณสี่ปีห้าปีแล้วล่ะพี่น้องเอามาเบิ่งว่าเฮาเฮ็ดจังไดนะครับเนาะอ่ะเริ่มต้นการชำแหละครับผม อ่าของผมผมจะตัดเล็บออกนะครับ ตัดเล็บเล็บออกนี่เพื่อบ่ให้มันอ่าแทงถุงซีลเด้อพี่น้องเด้อเล็บมันคมครับ ตัดเล็บออกนะครับเนาะอ่าแล้วก็อ่าทำการผ่าท้องนะครับเนาะ อ่าผ่าท้องนะครับอ่าที่เส้นเสือจังหน่อยเด้อพี่น้องเด้อครับเดี๋ยวผมสิมาบอกว่าจุดใดที่ที่มันที่เฮาเสียวออกนะครับ จุดตรงนี้ครับใต้คอ เนี่ยมันจะมีก้อนไขมันสองก้อนนะครับ ตรงนี้นะครับหนึ่งก้อนตรงนี้ตัดออกเด้อพี่น้องเด้อแบบนี้ครับก้อนวงรีไขมันตรงนี้อ่ามันจะมีกินจักหน่อยก่อนตรงนี้ครับอันผู้ใดมักกินนี่ก็กินได้บ่เป็นหยังนะครับเนาะแต่ว่ากะผมของผมผมจะออกเพราะว่ามันขิวนะครับ มันมีกินเก่าออกให้ลูกค้านะครับเนาะอ่าตัวผมเองก็บ่กินน้ำพี่น้องแล้วก็ตัดเอาแขวออกครับแขวแขวมันก็แข็งครับผมผู้ใดสิเอาไป กินได้ก็กินครับ <laughs> กินบ่ได้ก็เอาออกของผมเอาออกพี่น้องมันจะบ่แทงถุงซีลนะครับเนาะ นี่ครับอ่าแล้วก็ ในส่วนอื่นๆนะครับเนาะในส่วนอื่นๆอ่าแล้วก็ อ่าจะเหลือเครื่องในก็จะเหลือไว้แค่ตับนะครับ พวกไส้พวกอะไรเอาออกนะครับส่วนผู้ใดกินไส้อ่อนกินไส้อิหยังมันกะกะบ่ว่ากันเด้อพี่น้องเด้อครับกะกะไปเฮ็ดเอานะครับ แล้วก็พวกอ่าไข่หำนะครับไข่หมักไข่หำมันนี่ก็กินได้พี่น้องไข่หำมันนี่ก็กินได้ แต่ว่าผมเอาออกครับผม <laughs> ผมเอาออกครับนี่เอาออกเนาะ แล้วก็อ่าอีกส่วนหนึ่งที่สำคัญอันนี้จะมีกลิ่นแรงมากนะครับ ก็คือก้อนตรงนี้ครับนี่ ก้อนตรงนี้ก้อนวงรีตรงนี้นี่ เพื่อนว่าก้อน อ่าอิหยังบัวผู้ลางคนอื่นบ่คือกัน แต่ว่าแถวบ้านผมเอื่นว่าสารหนู นะครับนี่เป็นก้อนอย่างนี้นี่นี่ก้อนอย่างนี้นี่ก้อนมองนี้นี่ คิ้วบักแห้งเลยพี่น้องนี่แต่ว่าผู้ใดกินได้ก็กินนะครับเด้อบ่ว่ากันครับ มันจะมีสองข้างเด้อครับ เด้อ นี่ครับ นี่ก้อนนี่นี่ตรงนี้ไปนี่ปลายตรงปลายมีตัดนี่ครับนี่ นี่เอาออกนี่พี่น้องก้อนวงนี้ก้อนนี่คิ้วแห้งพี่น้องอันนี้ครับผู้ใดกินก็กินโลดครับบ่ว่ากันเนาะแต่ผมออกให้ลูกค้าครับ แล้วก็ของผมจะตัดพับหางนะครับ แบบนี้นะครับ นี่ แล้วก็เก็บพวกกระดูกที่มันแหลมๆนะครับนี่เก็บกระดูกที่มันแหลมๆออกไปนะครับ นี่นะครับนี่อันนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ สำหรับการชำแหละหนูเนื้อสดซีลสุญญากาศเอาขอบคุณพี่น้องทุกคนที่ติดตามครับผมสวัสดีครับ